สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามา ที่สวนทุเรียนนะครับ ผมปลูกไว้เมื่อเอ่อวันแม่นะครับ ปีหกสามนะครับ วันนี้ก็เดือนพฤษภาผ่านไป แปดเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับว่า หลังจากปลูกไปแปดเดือนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากต้นนี้เลยนะครับ นี่ครับ มันก็ ลำต้นที่ สวยงามครับ โอ้ ลำต้นนะครับดูที่ลำต้นขึ้นมากิ่งก้าน นี้นะครับที่ใบ นะ แต่ละยอดแต่ละกิ่งนะครับ ยอดออกมาสวยงามเลยนะครับ มาดูต้นนี้บ้างครับ ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ เริ่มจากที่ลำต้นนะครับ ต้นโตสมบูรณ์ ตัวยอดนะครับ เริ่มแตกออกมา ตาม ตามกิ่งตามตาของมันนะครับ แต่ละตาก็ยอดแตกยอดออกมานะครับ ถัดมานะครับอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะพาท่านชมสัก สี่ต้นห้าต้นอ่านี่ครับ โอ้โห สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ อ่ะไปดูต้นนี้ครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ นะครับ คุณพ่อคุณแม่เอาสแลนออกนะครับเมื่อวานนี้เอง นะฮะ นะครับ มันจะใกล้กันครับ นี่ ดูครับกิ่งก้านทรงพุ่ม ลำต้นที่ โตแข็งแรงนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปชมต้นนู้นครับ อีกสักต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ว้าว เป็นทรงพุ่มนะครับ งามสวยงามมากเลยครับผม อืม สวนทุเรียนริมเซินครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณมากนะครับผม